ตอนที่สอง ตอนต้นไม้บ้าบอคอแตก โดยขี้หมาแต้ง เจ้ากวาง โอ้ สว่างสดใสน่ารักจังเลยเดี๋ยวเราตัดต้นไม้เออโอ้โห ตาสั่นโอ้โห เจ็บจี๊ดอู้เหนื่อยจังเลยฮะ อืม โอ้โหสุดยอดมากเลยต้นไม้เกือบหัก ไอ้สิมึงควายโอ้ยสะดุดเอ้ยขี้หมาแตก ว้าย โว้ รอดตายแล้วเราไอ้จ้าทับขาโอ้ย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  เฮ้ยโอ้เออมีมีดดีวะ เจอดีๆเจอดีๆก็พวับ มันไปแทงเลยตายหรือเปล่านะอืม เฮ้ยสงสัยต้องอดทนสักหน่อยละ ไหนดูซิมีอะไรบ้างฮะ โอ้ อืมโอ้ เออจังนั้นก็ต้องยอมเสียขาข้างหนึ่งไปเลยนะเออ เอ้ย อ้ายโอ้โหเจ็บจี๊ดถึงใจ เออเออ เออเออ เออ เออ ก้อนหินนี่ โอ้ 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 โอ้ยเออ เฮ้ยไม่กล้าทำแล้วมันเจ็บอ่ะ เออเออ อ้า หลอนเลย เฮ้ยไอ้จ๋า เออเดี๋ยวอ๋ออ๋อเฮ้ย เริ่มอีกครั้งแล้วกัน อืออี ส้นตีนเนี่ยมางับเลย อือ